สวัสดีครับ มาพบกับเจ้า วีคอร์ส ครับ ชุดยก 6 นิ้วครับ ยาง 37 ครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แบบแล้วครับ มาดูสรุปรายละเอียดใกล้ๆนะครับว่ามีอะไร แต่งเพิ่มเติมกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นเจ้า วีคอร์ส ปี 2020 นะครับ ใหม่ล่าสุดครับ ลำนี้ก็ได้รับมอบหมายจากเสี่ยใหญ่ใจดีครับ เสี่ยใหญ่ใจดีแห่งเมืองสุพรรณครับ เสี่ยโรจน์ครับ เจ้าพ่อแตงโมครับ จัดเต็มจัดแต่งแบบเต็มเครื่อง ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับ ยาง 37 นิ้วฮะ แม็กซิสครับ แม็กขอบ 16 ออฟลึกเลยทีเดียวครับ เห็นแล้วมหากาพย์เลยครับ กำลังตั้งศูนย์นะครับ เป็นชุดยก 6 นิ้วครับ ชุดแต่ง เต็มลำเลยครับคันนี้ เสี่ยใหญ่ใจดีแห่งเมืองสุพรรณครับ เสี่ยโรจน์ครับ เจ้าพ่อแตงโมครับ สั่งลุยเต็มที่ฮะว่ากันอย่างนั้นครับ ลำนี้ก็จะเอาไปลุยที่ไร่ในไร่แตงโมนะครับ ในสภาพฝนอากาศอย่างนี้นะครับ ตกเกือบทุกวันครับ ลำนี้ก็ได้เจอกันแน่ครับที่ไร่ครับ จัดเต็มชุดครับ ชุดยก 6 นิ้ว กันชนหน้าหลังครับ กันชนหน้านี่ก็ จัดเป็นของฮัมเมอร์นะครับ เฉียบคมเลยทีเดียวครับ กันชนหน้าครับนี่ฮะเข้ารูปเข้ารอยครับ ไฟหน้า ตัวนี้ก็สว่างมากครับของไอรอนแมนนะครับ จัดเป็นวินเชือกนะครับของท็อปสปีดครับ ตัวนี้ก็ 12,500 ปอนด์ครับวินเชือกครับ นะฮะ ชุดยก 6 นิ้วของยูนิคอนนะครับ นี่ฮะ โช้คอัพนี่ก็เป็น sub tank นะครับ ปรับ 8 ระดับนะครับของ Profender ครับนี่ฮะ ครับแล้วก็สปริงออสซี่ครับ นุ่มๆหนึบๆอยู่แล้วครับ ยางแม็กซิสครับ37 นิ้วฮะ มหากาพย์เลยทีเดียวครับ แม็ก MT ครับออฟลึกเลยทีเดียวครับตัวนี้เป็นขอบ16นะครับลบ30สะใจเด็ดพี่เลยทีเดียวครับ เต็มตาสะใจเหลือเกินฮะ สำหรับเจ้า V-Cross ตัวนี้ครับ บันไดข้างนี้ก็ ด้านบนนี้ก็จัดเป็นบันไดตะแกรงแบบ แข็งแรงนะครับตัวนี้ อาจจะขึ้นลำบากนิดนึงฮะด้วยความสูงครับก็เสริมบันไดตัวเล็กนะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับตัวนี้ขึ้นสะดวกสบายครับ เสริมบันได แต่ถ้าคนตัวสูงก็จะขึ้นง่ายหน่อยแต่ ระดับสูง150 60ก็ ต้องใส่ครับ สีฟ้าๆนี่ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นกันโคลงกันเซ กันสะบัดในตัวเดียวกันนะครับ คันหนึ่งก็ใส่หนึ่งคู่นะครับฝั่งนู้นก็มีฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เวลาเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะมากครับตัวนี้ หนึบๆเลยครับเหนียวเหนียวฮะ สาดโค้งแรงๆหนักๆนี่ไม่ต้องกลัวครับเปลี่ยนโยกเปลี่ยนเลนนี่ไม่ต้องกลัวครับ ครับ แม็ก ลึกมหากาพย์เลยครับ เป็นแม็กขอบ16กว้าง10นิ้วนะครับ โช้คหลังก็ซับแทง8ปรับ8ระดับนะครับตัวนี้ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะ เปลี่ยนกันชนท้ายใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันชนของ Hummer นะครับ เป็นสไตล์ของ Hummer ครับหล่อๆเทพๆอยู่แล้วครับ ที่เราเห็นนี่ครับเป็นสีดำนี่ครับเป็นเหล็กดำนะครับเป็นเหล็กนะครับเป็นกันชนเหล็กนะฮะ โดนกระแทกนี่กระเด็นเลยครับ ดีที่สุดก็ไม่ต้องไปกระแทกนะครับ มาดูด้านในครับด้านหลังในฮะ ด้านหลังนี่ก็จะมีการเบิ้ลโช้คด้วยนะครับตัวนี้ เอาไปลุยนี่ก็ ต้องเบิ้ลโช้คเป็น4ต้นนะครับด้านหลัง ให้มันหนึบๆกันไปเลยครับ ตัวเบิ้ลนี้จะเป็นโช้ค monotube นะครับ คู่นี้ฮะเป็น monotube นะครับส่วนโช้คหลักนี่ก็จะเป็น sub tank ครับ ปรับ8ระดับนะครับ ชอบตึงชอบอ่อนก็ปรับได้ครับ ลำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้เลยครับที่สุพรรณบุรีนะครับของเสี่ยโรจน์ครับเจ้าพ่อแตงโมครับ โป่งล้อนี่ไงกำลังสวยเลยทีเดียวฮะเนี่ยฮะ ดูล้อออกมานิดนึงฮะนี่กำลังงามครับ โป่งล้อใหญ่นะฮะตัวนี้ สวยฮะ ด้านข้างด้านนี้ครับ ลูกค้าท่านใดก็สนใจแต่งสไตล์ออฟโรด ยกสูงนะครับหรือจะเป็นงานอัพช่วงล่างก็ ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ บันไดผิวครับกำลังดีครับขึ้นง่ายครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ 0863355209 นะครับ ลิงก์กลางสอบถามสินค้าได้เลยครับ จะเป็นยก2นิ้ว6นิ้ว10นิ้วครับแล้วแต่ความชอบครับ ถ้าอยากดูของจริงตัวจริงก็ลองเข้ามาดูที่ร้านครับหรือจะดูในทางเพจหรือ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ ดูด้านนี้ครับ รอสมุนเลยครับ ลำนี้เป็นยาง37นิ้วนะครับ ชุดแต่งครบเครื่องครับ ข้างหน้าก็เป็นเสากาดระยะนะครับเนี่ยฮะ ตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยครับลำนี้ครับ ใหม่ๆกริบครับอีซูซุตัวนี้ครับเพิ่งออกมานะครับ ป้ายยังไม่มีครับตัวนี้ <laughs> ยังไม่ได้ป้ายครับ ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะครับ ยังไม่ได้ป้ายแดงด้วยครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 นะครับ จะเป็นงานเปลี่ยนโช้คอัพอัพช่วงล่างครับขับนุ่ม จะเป็นรถใช้งานหรือรถแต่ง ขับโก้ ขับลุยฮะ ได้ทุกสไตล์นะครับลองโทรสอบถามกันดูนะครับ 0863355209 ครับ ของเรานี่ก็ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียนะครับอยู่ระหว่างกรุงเทพ อยุธยาครับ ออกจากอยุธยามาหันหน้าเข้ากรุงเทพครับ อยู่ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์เลยนะครับ ริมกลางสอบถามกันได้เลยครับ 0863355209 นะครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพก็เยอะเหลือเกินครับต้องระวังกันด้วยนะครับหลอก ให้เราโอนมัดจำ อุปกรณ์สิ่งของของแต่งต่างๆนะครับในราคาที่ไม่แพง บางทีลูกค้าบางท่านก็หลงเชื่อรีบโอนนะครับก็เสียเงินฟรีนะครับ ทางเราก็เสียความรู้สึกไปด้วยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยอะไรท่านไม่ได้นะครับ ชัวร์ที่สุดคือโทรศัพท์เลยครับ กริ๊งมาเลยครับ ผมต้องการตัวนั้นตัวนี้ก็ว่าไปครับ ลูกค้าทุกท่านเราก็เข้าใจนะครับ อยากได้ของถูกก็ ลองโทรสอบถามกันจริงๆจังๆเลยครับก่อนที่จะโอนเงินแม้กระทั่งบาทหนึ่งสลึงหนึ่งบางทีก็เสียความรู้สึกนะครับโดนโกงครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ เราขอถามกันได้เลยนะครับ 0863355209 ครับ ลำนี้ก็ถือว่าแต่งเต็มคันเต็มลำของเสี่ยโรจน์ครับเสี่ยใหญ่ใจดีแห่งเมืองสุพรรณครับ เจ้าพ่อแตงโมครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเจอกันที่ไหนทักทายกันได้ครับ ผู้ใหญ่ใจดีแห่งเมืองสุพรรณคนหนึ่งครับที่มอบหมายงานชิ้นนี้มาให้ร้าน NK ได้จัดเซ็ต เต็มชุดเต็มเหนียวแบบนี้นะครับแล้วก็ลำนี้เสร็จจากที่นี่แล้วนะครับ เสี่ยโรจน์บอกว่าจะไปโชว์จอดโชว์อยู่ที่ ศูนย์โตโยต้านะครับ ทางสุพรรณนะครับ ไอศูนย์อีซูซุครับโทษทีครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกฮะ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 ครับ กลิงกลางสอบถามสินค้ากลิงกลางสอบถาม อุปกรณ์แต่งรถ ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับของเรานะครับฝากกันไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามทาง YouTube แล้วก็ทางเพจทาง Facebook นะครับขอบคุณมากๆครับ